สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MineArea คุณอยู่กับผม ไมค์อีกเช่นเคยนะครับ ผมขอถามคุณหน่อย คุณเคยมีความฝันว่าอยากจะมีหุ่นดี หรือสาวๆเนี่ยอยากจะมีหุ่นสวยบ้างหรือเปล่า ใช่ครับ ผมถึงบอกว่ามันเป็นความฝัน เพราะความเป็นจริงของผมมันก็คือ <laughs> เอานะ ผมขอเกริ่นนิดนึงว่าทำไมผมถึงมาพูดเรื่องพวกนี้นะ คือมีอยู่วันหนึ่งผม test live stream ในคอมของผมแล้วก็ test อินเทอร์เน็ต ผมก็คิดว่าคนดูคงไม่เยอะหรอก เพราะผมไลฟ์ตอนตี 2อะทุกคน ปรากฏว่าก็มีคนดูเข้ามานะ ช่วงแรกๆก็มีแค่ ไม่กี่คนน่ะ หลักสิบประมาณนี้นะครับ ก็เลยมีการคุยกันไปคุยกันมา ช่องแชทก็เลยบอกว่าพี่ไม้ถ้าเกิดมีคนดูถึง100คนเนี่ย ลดน้ำหนักได้หรือเปล่า ผมก็แบบ100คนเลยเหรอคนดูไลฟ์ ไม่น่าถึงนะ ผมก็เลยรับปากไป ปรากฏว่าเกิน <laughs> ผมก็เลยต้องมาทำคลิปลดน้ำหนักนี่แหละ ตามที่พูดนะ คือเป้าหมายของผมคือตอนนี้ผมน้ำหนัก106กิโลกรัม ผมจะลดให้เหลือ100โลนะสำหรับบางคนมันอาจจะแบบว่าเฮ้ย6โลเองไม่เยอะเลย แต่สำหรับผมอ่ะมันเยอะมากๆนะครับ เพราะผมต้องเปลี่ยนพฤติกรรมหลายอย่างเลยนะ เพราะว่าผมติดทั้งน้ำหวานติดทั้งเบียร์หมูกรอบหมูทอดลูกชิ้นทอดคอหมูย่างโอ้โหคือผมกินแต่ของไม่ดีอ่ะพูดอย่างนั้นเถอะ จนอ้วนตับ แล้วให้มาอยู่ๆมาลดน้ำหนักมันค่อนข้างยากนะครับ ผมก็เลยเอาแค่6โลก่อน แต่เดือนแรกอ่ะขอแค่โลเดียวพอแล้ว เยอะกว่านี้กลัวไม่ไหวตะบะแตกนะครับ คือผมเป็นคนที่ออกกำลังกายนะ แต่ตอนแรกก็คืออ้วนมาแต่เด็กยันโตเลยแหละ ไม่เคยมีช่วงไหนผอมไม่เคยลดน้ำหนักสำเร็จนะ แต่เรื่องออกกำลังกายออกบ้างเป็นช่วงๆนะครับ เมื่อประมาณปีที่แล้วผมก็เข้ายิมไปยก weight bench press deadlift squat ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ฝึกดึงข้อนะ พอผมรู้ตัวว่าต้องไปลดความอ้วนเนี่ย ผมก็เลยไป test นะ โดยเอาตัวเองอะไปดึงข้อปรากฏว่าก็พอดึงได้นะครับต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะถอดเสื้อโชว์หัวนมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าหุ่นผมอะหุ่นคนอ้วนอะมันไม่ได้น่าดูสักเท่าไหร่หรอก แต่ที่ถอดเสื้อเนี่ยคือให้เห็นจริงๆว่าผมอ้วนนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอ้วนที่อยากหันกลับมาออกกำลังกาย หรือว่าคนที่อยากออกกำลังกายเนี่ยจะได้มีกำลังใจนะครับว่าแบบประมาณว่าผมทำได้ทุกคนก็ทำได้นะ ปรากฏว่าผมก็พอดึงข้อได้นะครับ คือ 1-2 ทีแบบฝืนๆน่ะ ผมก็ดึงไปจนถึง 10 ครั้งแล้วก็หมดแรงแล้วดึงไม่ขึ้นแล้ว ทีนี้มาพูดเรื่องตารางของผมหน่อยดีกว่า ตารางที่ผมจะใช้เนี่ยใน 1 สัปดาห์นะ ผมจะออกกำลังกายแค่ 3 วันแค่นั้นเอง บางคนอาจจะแบบหุ้ยน้อยมันต้องออกประมาณ 5 วันเลยนะ แต่สำหรับผม 3 วันในการเริ่มต้นมันก็เยอะแล้วอะนึกออกไหมการออกกำลังกายของผมวันแรกก็จะเป็น ดึงข้อนี่แหละ ดึงยังไงก็ได้ ดึงฝืน ดึงเหวี่ยง ดึงเหอะ ขอให้ได้ดึงได้ออกกำลังอ่ะ จนหมดแรง วันที่ 1 วันที่ 2 ผมจะเป็นวิดพื้นนะครับ ก็วิดพื้นหลายมุมหลายองศานะ อันแรกก็ประมาณเล่นอกก็จะวิดอย่างนี้ เอาศอกชิดตัว แล้วถ้าเกิดอยากได้ไหล่ผมก็จะเอาศอกออกไปหน่อยนึง ก็จะได้ไหล่ช่วงนี้ แล้วแต่นะครับ ก็เหมือนกัน ทำจนหมดแรง ทำเท่าที่ไหว แล้ววันที่ 3 ก็จะเป็นสควอต Squat ก็น่าจะเป็นท่าที่คนทุกคนรู้นะ แล้วก็ทำท่าคล้ายๆมาย่องของจีนน่ะ มันจะได้ช่วงต้นขากับก้นไปด้วยในตัวนะ ส่วน cardio ผมเลือกเป็นกระโดดเชือกนะครับ ที่ผมเลือกกระโดดเชือกนี่ก็เพราะว่าไม่ต้องหาที่วิ่ง ไม่ต้องซื้อรองเท้า กระโดดหน้าบ้านก็ได้ บางทีไม่ต้องหนีหมาด้วย อันนี้ข้อดีของกระโดดเชือกนะ ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยผมก็จะไม่ได้คุมอะไรมากนะครับ ก็กินหลุดบ้างดีบ้าง คือปกติผมกินแย่ทุกมื้อไง ทีนี้ก็กินดีบางมื้อ อย่างเช่น อ่ะ ผมต้องกินหมูกรอบบ่อย ผมก็จะเป็นอาจจะกินหมูกรอบแบบ 2-3 วันกินทีนึง หรือว่าน้ำหวานเนี่ยผมกินโค้กอะโค้กลิตรหรือลิปตันลิตรขวดใหญ่ๆอะนึกออกป่ะผมกินวันเดียวหมดเลยนะ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นถ้าอยากกินจริง ๆ ก็กิน แต่กินทีเดียวแค่แบบจากลิตรนึงก็เหลือครึ่งลิตร 2-3 วันกินขวดนึงอะไรประมาณนี้ครับ ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปนะ เดือนแรกก็ไม่มีอะไรมากนะ คงไม่ได้เห็นผลต่างในการกระโดดเรื่องความลดความอ้วนอะไรได้เร็วเท่าไหร่ พอเดือนต่อไปผมก็จะเพิ่มความหนักมากขึ้น เช่นอาจจะดึงข้อหลายที วิดพื้นหลายที หรือใส่ที่ถ่วงน้ำหนัก หรือเล่นท่ายากขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่เดือนแรกเล่นเบาๆก่อน ยังไงก็ต้องขอขอบคุณช่องแชทมากนะครับ ที่บอกให้ผมลดน้ำหนักถึงการฟังของผมเนี่ยมันจะแบบกัดกรามแบบลดน้ำหนักงั้นหรือ ฉันต้องออกกำลังกายใช่ไหม อะไรประมาณนี้แต่ก็ขอบคุณนะครับ